โอเคนะครับเพื่อนๆหลังจากที่เราได้ ฉลุเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ได้ทำการเช็ค ตัวหนังสือเป็นที่เรียบร้อยแล้วไม่มีอะไรตกหล่นตอนนี้ก็มาถึงขั้นตอน ของการลงสีก็เหมือนเดิมนะครับสีที่ใช้จะเป็นสีน้ำฮะสีตระกูลน้ำนะครับ เพื่อนๆถ้าใครไม่รู้ก็อย่าไปเผลอเอาสีน้ำมงน้ำมันมาทานะมันเป็นพื้นผิวของโฟมเนี่ยไม่ได้เลยนะครับ จะเป็นสีอะคริลิกก็ได้นะครับ สีน้ำสีอะคริลิกคือสีอะไรที่เป็นตระกูลน้ำเนี่ยฮะ ทาภายในภายนอกก็ไม่เป็นไรนะครับอืม ใช้ได้หมดนะฮะขอให้เป็นตระกูลน้ำนะครับเพราะว่างานนี้เป็นงาน ใช้ชั่วคราวครับ ใช้แค่ชั่วคราว เราก็ทาสีแต่เนี่ยที่ผมแบบสงสัยอ่ะ เพื่อนๆ เคยเจอไหมฮะที่แบบงานแต่งเนี่ย ลูกค้าต้องการใช้สีดำผมก็ไม่รู้อะไรผมทำงานพวกนี้มา หลายสิบปีแล้วนะ ไม่เคยเจอนะงานแต่งนะที่มาใช้สีดำนะ โดยเฉพาะทั่วไปแล้วที่เจอมันจะใช้สีที่เขาอยากได้นะฮะสีอะไรสีต่างๆที่ไม่ใช่สีดำนะฮะโดยหลักๆถ้าเป็นแบบว่าพวกไฮไฮโซหน่อยเขาก็ใช้สีสีพวก copper สีพวก rose gold สีโก หรือไม่ก็สีแบบสีนาคนะฮะออกนาคออกอะไรพวกประมาณนี้แหละ แล้วก็จะเป็นสีออกคลาสสิกนิดหนึ่งก็ออกวินเทจนิดหนึ่งอะไรเนี่ยเขาก็ก็ใช้สีประมาณนั้นแต่แต่ที่เราทำงานมาเนี่ยนะร่วมยี่สิบกว่าปีสามสิบปี ใน วงการนะครับ ผมยังไม่เคยเจอ ลูกค้าที่ request ในเรื่องของการใช้สีดำเลยผมก็ไม่รู้เป็น เป็นอะไรนะครับเพราะว่า ผมไม่กล้าถามแต่ผมก็แค่ย้ำกับ ลูกค้าไปว่าตกลงใช้สีดำจริงๆใช่ไหมบอกว่าใช่ น่าจะเป็นเคล็ดเขาหรือเปล่าผมก็ไม่กล้าถามรายละเอียดนะแต่ผมก็ไม่เคยเจอในชีวิตการทำงานนะ นี่เขาเพิ่งเจอครั้งแรกนะ เพื่อนๆคนไหนเคยเจอบ้างนะครับที่เป็น งานแต่งและใช้สีดำนะครับ ผมในในในตัวผมเองไม่เคยเจอเนี่ยเพิ่งเพิ่งเจองานชิ้นนี้ชิ้นแรกที่ใช้สีดำนะ แต่แต่มันมีส่วนของรูปหัวใจมาเบรกนิดนึงก็คือเขาใช้เป็นสีชมพูก็ดูสวยดีซึ่งซึ่ง ถ้าเป็นงานอื่นๆนะถ้าใช้สีดำงานอย่างอื่นมันสวยนะสีดำเนี่ยใช้แล้วสวยแต่นี่งานแต่งเราก็รู้สึกว่าแปลกๆแต่ผมก็คิดและเดาเอาเองนะน่าจะน่าจะเป็นเคล็ดนะ น่าจะเป็นเคล็ด ในการที่จะใช้สีของของเขานะสำหรับลูกค้า เพราะเราก็ไม่เคยเจอ น่าจะเป็นเคล็ดอะไรสักอย่างนี่เราคิดเอาเองนะผมไม่ไม่รู้นะเขาไม่กล้าถามเขาด้วย เพราะว่าแค่เห็นแบบรี request สีมาให้ใช้นี่เราก็อึ้งอยู่สักพักหนึ่ง เพราะเราไม่เคยเจอนี่แหละครับพอทาเสร็จแล้วก็ไปตากนะตากไม่ใช้เวลานานฮะกว่าจะแห้ง สองสามชั่วโมงวันนี้ไม่มีแดดด้วยฝนตกทั้งวันด้วยอืมไม่มีแดดด้วยนี่แหละครับตอนนี้ก็แห้งแล้วนะครับเนี่ย เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะไปเซตให้เขา ที่โรงแรมนะฮะเดี๋ยวที่พรุ่งนี้ก็เดี๋ยวจะมารีวิวให้ เพื่อนๆได้ดูอีกทีหนึ่งว่าเออพอเซตเสร็จแล้วมีความสวยงาม หรือเปล่า แต่ผมว่าสวยดีนะมันคลาสสิกนะ แต่ไม่มีคนใช้แค่นั้นเอง สีดำเนี่ยเป็นสีที่แบบคลาสสิกมากเลยนะ โอเคนะครับเพื่อนๆ